สวัสดีครับ ก็จะมาทำการสร้างมาโครนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขรูปภาพหลายๆรูปด้วย Batch job นะครับ เริ่มแรกก็คือหารูปต้นแบบก่อน ผมเอารูปต้นแบบมาใส่ สักหนึ่งรูป นี่เป็นเป็น raw file นะครับ ผมจะไม่แก้ไขอะไรกับส่วนที่เป็น develop persona เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มมาโครใน Photo ทีเดียว อย่างแรกเลยก็คือเปิดหน้ามาโครขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอปิดลงไปก่อน Library ด้วย ปิดตึ๊ก มาโครเราจะพบเจอได้ที่ View นะครับ แล้วก็ Studio จากนั้นไปที่ Macro Macro ก็น่าจะเหมือนของ Lightroom อะครับ ก็คือทำการบันทึกสิ่งที่เราจะทำอย่างสมมุติว่าเราจะทำภาพนี้ให้เป็นภาพขาวดำ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็ไปที่ adjustment ผมอยากใส่ประมาณนี้ มาโครที่ผมต้องการมีประมาณนี้ แต่ผมอยากใส่ลายน้ำด้วย หรือว่าใส่ลายเส้นเข้าไปด้วย ใส่ยังไง พิมพ์ไม่ได้ มันจะบอกว่า add artistic text macro cannot record ก็คือเราไม่สามารถพิมพ์ลงไปตรงๆแบบนี้ได้นะครับ เราก็ให้เพิ่ม หยุดมาโครก่อน แล้วก็เพิ่มชิ้นงานใหม่เข้าไป ต๊อก ผมก็สมมติว่าพิมพ์ชื่อตัวเองเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อย ผมใช้เป็นฟอนต์ฟรีพัทยาละกัน เปลี่ยนสี เสร็จแล้วเราก็ไปที่ layer แล้วเราก็ทำ rasterize ให้มันกลายเป็นรูป มันจะไม่ใช่ text ต่อไป จากนั้นไปที่ macro นะครับ กดบันทึก copy layer จากชิ้นงานที่สองมา ก็คือ Ctrl C Ctrl V เอ๊ะ มาแล้ว เห็นว่ามันมาแล้วอยู่ตรงนี้ เราจะให้มันอยู่ตรงไหน เราก็ขยาย ย้ายไป รวมถึงทำให้มันโปร่งใสนิดนึงก็ได้ หรือจะใส่ขอบ ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ผมขอทำแค่นี้แล้วกัน คือถ้าถ้าจะใส่ขอบหรือใส่อะไรเนี่ย ผมแนะนำให้มาใส่ในชิ้นงานที่สองให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลากไป ผมอยากใส่ประมาณนี้ โอเค แค่นี้ เรียบร้อย แล้วก็กดหยุด แล้วก็เลือกที่ add to library คือเป็นการบันทึก สมมุติว่าผมบันทึก ชื่อ patt อ่า library ก็จะขึ้นมา สมมติผมลากไปรวมกัน ก็จะได้ละ สิบสาม สเต็ป อ่า ทีนี้ เราอยากรู้ว่ามันใช้ได้ไหม ให้เรา เลือก history ขึ้นมานะครับ แล้วลองย้อนกลับไปที่ แรกสุด อ่า นี่คือแรกสุดของมัน แล้วเราก็ เลือก มาโครที่ library แหมได้แล้ว ทีนี้เราก็จบขั้นตอนในส่วนของมาโคร